สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการติดตั้งและใช้งานแอป SinoTrack Pro เพื่อติดตามรถของเรานะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาตรง Play Store ก่อน สำหรับ iOS ก็จะเป็น App Store นะครับ แล้วก็กดค้นหาโดยคำว่า SinoTrack S I N O T R A C K แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ เป็นครับเป็นตัวนี้เลย กดติดตั้ง ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดขึ้นมา เลือกภาษาก่อนนะครับ มาที่ตรงมุมล่างขวา ตรงที่มันเป็นรูปรูปลูกโลกแล้วก็มีคำว่าไทย หรือว่าจะอาจจะเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ว่า อ่าแล้วแต่เครื่องของเรานะครับ ก็กด แล้วก็เลือกภาษาผม ในที่นี้ผมเลือกเป็นภาษาไทย ครับ เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้คือ SinoTrack Pro ตัวแรกเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้งานเป็นตัวเลข สิบ หลักที่แปะอยู่ตรงตัว จี พี เอส ส่วน Password หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นค่าเริ่มต้น สามารถเปลี่ยนในแอปได้ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัว Demo หน้าตาจะเหมือนกัน ครับก็เข้าสู่ระบบ ตรง กลมๆเขียวๆเนี่ยคือไอคอนที่เป็นตำแหน่งของรถเราที่จะอยู่บนแผนที่นะครับ ก็มีสถานะต่างๆ ก็คือเป็นบอลลูนขึ้นมาตรงนี้เลย สามารถ เลือกดูว่ามันมีไฟเหลือเท่าไหร่ มีสัญญาณเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ สัญญาณแรงหรือเปล่า ดูได้ในนี้หมดเลย ถ้าอยากดูเป็นแบบ เป็นแบบภูมิศาสตร์ ก็คือจะกดลงดาวเทียมนี้ มันจะเหมือนกับเราส่องลงจากดาวเทียมเลยครับ ก็ดูจากข้างบนลงมา เป็นภาพ เป็นภาพถ่ายจริงๆเลยนะครับ จากดาวเทียม ถ้าจะดูย้อนหลังก็มากดตรงปุ่มสีม่วงด้านล่างตรงที่คำว่าเล่นใหม่ แล้วก็เลือก เลือกช่วงเวลาที่ต้องการดู อย่างเช่นผมจะดูของเมื่อเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็กดตรงเวลาเริ่มต้นเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็กดตกลง กดปุ่ม play ดูได้เลยนะครับว่า รถของของเมื่อวานเนี่ยไปไหนมาบ้าง ก็คือมันจะเป็นแถบเส้นสีเขียวๆตรงนี้ก็คือตรงเส้นทางที่รถวิ่งมาเมื่อวาน ถ้าจะดูว่าไปช่วงเวลาไหนก็สามารถเลื่อนดูได้ การตั้งค่าต่างๆก็มาตรงแถบตรงปุ่มสีส้มด้านล่างตรงของฉันนี้ เลือกแผนที่ แผนที่ก็ส่วนใหญ่เป็นของ Google ภาษา ก็ เลือกภาษาที่ถนัด ถ้าจะออกจากโปรแกรมก็มาตรงนี้ ตรงที่ของปุ่มที่ของฉันเนี่ยก็เราก็กด ตรงทางออก ก็คือถ้า เราก็กดตกลงเนี่ยก็จะเป็นการออกจากออกจากแอปนะครับ ครับสำหรับคลิปรีวิวตัวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ